ลอย ลอย บทเพลงแห่งความรักและคำสัญญา หลังจากส่งเพลง เลย ซิงเกิลแรกจากอัลบั้มใหม่ Boypod OST ได้กระแสตอบรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาความคิดถึงในดนตรีอันเป็นเอกลักษณ์สองศิลปินคุณภาพบอยโกสิยพงษ์และป๊อตธนชัย อุดชินได้กลับมาสร้างความสุขให้แฟนๆ อีกครั้งในรอบ 16 ปีหลายคนยกให้เลย เป็นเหมือน time machine ที่พาย้อนกลับไปสัมผัสกลิ่นอายของยุคทองแห่งดนตรี ล่าสุดบอยพอดส่งซิงเกิลที่ 2 ลอย ลอย ยังคงสานต่อหน้าที่นั้นด้วยการนำพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในยุคปลาย 80 ถึงต้น 90 ซึ่งเป็นช่วงที่ดนตรีฟังก์โซลและ smooth jazz เฟื่องฟูที่สุดเพลงนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน ผสมผสานเสน่ห์จากยุคนั้นเข้ากับความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว ลอย ลอย บอกเล่าเรื่องราวความรักในอุดมคติ ผ่านบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยความแฟนตาซี โดยได้รับแรงบันดาลใจ จากฉากโรแมนติกในภาพยนตร์ซูเปอร์แมน 1987 ที่ซูเปอร์แมนพาโลอิสเลนบินลอยขึ้นเหนือฟากฟ้าอย่างงดงาม เพลงนี้จึงเหมือนบทกวีแห่งความรักที่เชิญชวนผู้ฟังให้ดื่มด่ำไปกับความฝันและความโรแมนติก โดยความพิเศษในงานดนตรี ได้รวมทีมดนตรีระดับโลกมาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอนอิลมือกีตาร์คู่ใจของจอร์จเบนสัน ที่มาสร้าง sound ในสไตล์ smooth jazz อันอบอุ่นและละเมียดละไม แลนริชาร์ดมือกลองที่เคยร่วมงานกับศิลปินระดับตำนานอย่างสตีวีวันเดอร์ จอร์จเบนสัน และกลาดีไนท์พร้อมด้วยเจวีเจวานนี่คอนลิเย่มือเบสที่ได้รับการยกย่องในวงการ soul music และทีมเครื่องเป่าระดับตำนานจากวงเดอะแจ็กสัน เรย์ชาลส์ และบ๊อบบี้คาเวล อย่างเจฟลิวอิส แดเนียลไวสไตน์ และคริสซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้สร้าง rhythm section อันทรงพลังขับเคลื่อนบทเพลงให้พาผู้ฟัง ล่องลอย ไปในบรรยากาศโรแมนติกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บวกกับนา เสียงนุ่มลึกและลึกซึ้งของป๊อตทำให้เพลง ลอย ลอย เหมาะอย่างยิ่งที่จะมอบให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นตัวแทนของความรู้สึกและคำสัญญาที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป นอกจากนี้เพื่อเป็นการฉลองเทศกาลแห่งความรัก บอยพอร์ตขอเชิญชวนแฟนๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมิวสิกวิดีโอพิเศษของเพลง ลอย โดยส่งคลิปสั้นที่ ถ่ายทอดความรักของคุณและคู่รักพร้อมประกอบเพลง ลอย ลอย แล้วโพสต์ลงบน TikTok YouTube Reel หรือ Shorts พร้อมติดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยโพโดสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยพอร์ตลอย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยป๊อตโดยทีมงานจะคัดเลือกคลิปที่เหมาะสมมาร้อยเรียงเป็น MV สุดพิเศษที่จะเปิดตัวในวันวาเลนไทน์นี้ แล้วมาร่วมเฉลิมฉลองความรักที่แสนหวานไปพร้อมกัน ลอย ลอย ไม่เพียงแค่บทเพลงแห่งความรัก แต่ยังเป็นบทบันทึกของความทรงจำที่ล่องลอยข้ามกาลเวลา ตามฟังและชม Official MV ได้ทาง